เฒ่าอะเฒ่า ที่รักจ๋าอยู่บ่คะ ไปหายามาให้แล้วเนี่ย ที่ต้มให้กินอยู่บ่ อีบ่าเอี่ยม เห็นผัวกูบ่ ฮะ อยู่ในบ้าน เฮ็ดหยัง สองคน กับไผอ่ะ กับเมียใหญ่ติ ป๊าด ก้นยาฮากไม้สวมตั้งสี่ทง กลับมาพากันอยู่ในห้องพะนะ โอ้ย ตาย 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 บักเฒ่า มึงออกมาเดี๋ยวนี้ ปาดโถ ไปหาก้นหว่านก้นยา ย้อนนกเขาบ่ขึ้น ให้ไปก้นหว่านก้นยา ตั้งที่แท้พากันอักห้อง มา ออกมาเลย อากาศร้อนปานนี้พากันเฮ็ดหยังอยู่ในห้อง ออกมาเดี๋ยวนี้ มา สูนได้เนี่ย เครียดว่ะ บักเฒ่า ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ป๊าด บอกไปหาก้นหว่านก้นยาออกมา ฮ้อนกะฮ้อนปานนี้มันนอนเซิงกะเถื่อ เมื่อยกะเมื่อย
โอ้ย หล่าเอ้ย ไปก้นยาเมื่อยบ่น้อง
กูขี้กูดิ
ป้า
เมื่อย ฮ้อนกะฮ้อน
ถามดีๆ ยังมาหูขี้หูตด
ตัวไปก้นหว่านก้นยา พากันนอนอักห้องยามเว็นก็บ่เลือก
เอา
ถ้าคนหัวงอกกันละ มันมาเรียกว่าแม่นยามคืน
ป้า
เป็นไงยามเว็นน่ะ มีแฮงบ่
โอ้ย มันยังแซ่บกว่ากินข้าวตัวอีหล่า
โอ้ย ให้คนไปหาก้นหว่านก้นยา ไปหาก้นหว่านหันยา นกเขาขึ้นลักเอาผู้เดียว
โอ้ย กะของ
เอาไปก้น มันอยากจิอยู่ห้องคือกัน ไปก้น
มา ไปเอง
บักเฒ่า ปานนั้นนะนกเขาบ่ขึ้น ไปเดี๋ยวนี้ ไปนำข่อยเดี๋ยวนี้ จ้าไปก้นหว่านก้นยา มา ไปเดี๋ยวนี้เลย